ลงมาเลยวู้เอาหยุดได้ด้วย อ้าวจะมาถึงแล้วหรือยังเย้ไปเลยวิ่งกันไปเลยพี่น้อง ต่อคิวนะต่อคิวนะ โอ้ <laughs> มีท่าพิสดารด้วยนะครับ โอ้ เพื่อนน้องเอ็นเขาสไลด์ทางนั้นด้วย <laughs> น้องเอ็นดีๆครับ อ้าวรถไฟปูนปูนไปแล้วไปเลยพี่น้องเกาะกันไปพี่วิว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 
ประชาสัมพันธ์ถึงน้องเบลน้องเกดนะคะผู้ปกครองมารอรับแล้วค่ะน้องเบลน้องเกดผู้ปกครองมารอรับแล้วนะคะ
<laughs> อ่าผมค่อยๆขึ้นทางนี้นะครับ ส่วนพี่นะครับไปทางไหนครับ พี่ก็ปีนป่ายนะคะทางนี้ บายอันนี้อะไรยืนรอพี่เหรอ ยืนรอพี่เหรอ
ประชาสัมพันธ์ถึงน้องโฟกัสชั้นป
ไปแล้
หกทับสองผู้ปกครองมารอรับแล้วค่ะโฟกัสชั้นป
ว ปูนป
หกทับสูองผู้ปกครองมารอรับแล้วนะคะ
น <laughs>
น้องชายผู้ปกครองมารอรับแล้วนะคะน้องชายผู้ปกครองมารอรับแล้วค่ะ
เห็นแม่ไหมครับ เห็นแล้วเห็นแม่แล้วเห็นแม่ไหมคะว้าว จ้าเอ เอลละพี่เอลลงไปแล้วนะ
ประชาสัมพันธ์ถึงน้องอันโต้ชั้นป สามทับหนึ่งผู้ปกครอง
มันแตกแล้วข้างล่างแตกแล้วระวังนะคะ
ป สาม
ข้างล่างมันแตกแล้วลูก
ผู้ปกครอง
ไปไหนไปเครื่องบินหยุดก่อนนะหยุดก่อนหยุดก่อน อ่าให้จอดก่อน